สวัสดีค่ะป้า BamTourKinTiew วันนี้พากินพาทำ หมูทอดไร้น้ำมันนะคะ หมูหมักอร่อยอร่อยนะคะ แค่ซองนี้นะคะ ไม่กี่ช้อนนะคะ ตามปริมาณนะคะ ชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อย ไม่มีขีด limit นะคะ ไม่มีขีดจำกัดนะคะ ก็โรยผงเล็กน้อยป้าแบมใช้หมู ประมาณครึ่งโลนะคะ แล้วก็ ผงหมักประมาณ1ช้อนชานะคะ เล็กน้อยนะคะ โรยเข้าไปนะคะ แล้วก็คลุกแล้วก็หมักไว้นะคะ หมักไว้ประมาณ10นาทีนะคะ แล้วก็ไป ปิ้งบนเตาแก๊สนะคะ ไฟร้อนๆไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ เพราะเขาเป็นหมูสามชั้นอยู่แล้วนะคะ ก็รีดน้ำมันออก รสชาติกลมกล่อมมากเลยนะคะ ลองทำทานดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้า BamTourKinTiew ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจนะคะ ขอให้รวยขอให้มีความสุขนะคะ โชคดีมีชัยทุกคนนะคะ รับชมได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุข รวยๆปังๆจ้า